คลิปมาแล้ว บัวขาว แลกเดือด แสนชัย ไฟต์ประวัติศาสตร์ศึก BKFC กำปั้นมือเปล่า การแข่งขันศึก BKFC Thailand ครั้งที่ 5 Legend of สยาม ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมที่ Royal Cliff Hotels Group พัทยา จังหวัดชลบุรี เมื่อคืนวันเสาร์ที่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 โดยศึกนี้ถือเป็นไฟต์ประวัติศาสตร์ในวงการมวยบ้านเรากับการโคจรมาเจอกันของสองนักสู้ระดับตำนานแถมงานนี้สู้กันในกติกาพิเศษของ BKFC Thailand ที่จะใช้กติกาแบบมวยไทยแต่จะไม่มีการสวมนวม เปิดฉากยกแรกนักมวยทั้งคู่ยังไม่เร่งเครื่องมากนัก บัวขาวพยายามใช้ช่วงชกที่ยาวกว่าปล่อยหมัดยาวๆและมีลูกเตะหนักๆคอยเล่นงานขณะที่ทางแสนชัยก็เน้นรัดกุมมีหมัดสวนเป็นระยะ ยกสองบัวขาวออกมาสาดแข้งหนักๆเข้าใส่มากขึ้นทั้งล่างสลับบนส่วนแสนชัยใช้หมัดสวนใส่ทั้งลำตัวและใบหน้า รวมทั้งมีการคลุกวงในแทงเข่าแลกกันสนุก ยกสามบัวขาวยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาปล่อยหมัดเต็มๆเข้าหน้าแต่แสนชัยก็ยังทนได้ปล่อยหมัดบวกสวนชนิดไม่ยอมกัน จากนั้นในช่วงปลายยกทั้งคู่ผ่อนเกมลงหลังจากโหมในช่วงแรก ยกสี่บัวขาวเร่งเครื่องเดินลุยออกอาวุธแบบไม่ยั้งทำเอา แสนชัยออกอาการชัดเจนต้องโผล่เข้ากอดก่อนกัดฟันสู้กันต่อจนครบยกเรียกเสียงเฮจากแฟนมวยดังลั่น ยกสุดท้ายเกมเดือดสุดๆเมื่อบัวขาวมาเตะเข้าก้านคอเต็มๆทำเอาแสนชัยเซไปติดเชือกก่อนตามแทงเข่า แต่แสนชัยไม่หล่นกัดฟันยืนแลกอาวุธจนครบ 5 ยกซึ่งหลังจบไฟนักมวยทั้งคู่ได้ก้มลงกราบกัน หลังครบ 5 ยกกรรมการรวมคะแนนก่อนชูมือให้บัวขาวบัญชาเมฆที่ทำได้เหนือกว่าตลอดทั้ง 5 ยกเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ท่ามกลางเสียงปรบมือของแฟนกำปั้นทั่วเวที